คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าหนุ่มราศีกรกฎนะครับนะอุปนิสัยใจคอหรือว่าวิธีมัดใจหนุ่มราศีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวเขาบอกว่าหนุ่มราศีกรกฎนะครับมีอยู่สองแบบนะครับสูงปานกลางหน้าเหลี่ยมศีรษะโตรูปร่างสันทัดกล้ามเป็นมัดกับอีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่ผอมมากหน้ายาวแก้มตอบนะครับดูยากสักนิดว่าเป็นหนุ่มราศีกรกฎตัวจริงหรือเปล่านะครับอ้าวบุคลิกท่วงท่าหน้าตานะครับเขาบอกว่าหนุ่มราศีกรกฎนะครับตาโตก็มีตาตีก็มากนะครับแต่คนที่จะแต่เขาก็จะมีขนตาที่งอนนะครับบางคนก็ขนตายาวจมูกนะ ถ้าไม่โตก็เล็กไปเลยนะครับแต่หนุ่มๆนะราศีนี้นะครับมีเหมือนเหมือนกันก็คือหน้าผากที่นูนเด่นเห็นได้ชัดนะครับกับริมฝีปากที่อิ่มและสวยเข้ารูปของเขานั่นเองนะครับอุปนิสัยนะของหนุ่มราศีนี้เขาบอกว่าอุปนิสัยของหนุ่มราศีนี้เป็นคนที่รักบ้านเอามากๆนะครับจัดได้ว่าบ้านเป็นวิมานของเขานะครับดังนั้นผู้หญิงที่เขารักนะครับจะต้องเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขาเนี่ยทำให้บ้านของเขาเนี่ยมีความสุขและน่าอยู่เป็นที่สุดนะครับเขาเป็นคนที่มีความคิดความอ่านนะที่รอบคอบเป็นคนที่สมถะไม่เคยฟุ่มเฟือยกับการ ซื้อเสื้อผ้าจนสุรุ่ยสุร่ายนะครับหรือว่าเครื่องแต่งกายใดๆนะครับเขาพอใจที่จะใส่เสื้อผ้าเก่าๆเฉยๆปอนๆนะครับอะไรก็ได้นะแบบไหนก็ได้ถ้าตามใจนะเขาเรียกว่าถ้าเขาพอใจก็แล้วแต่เนี่ยนะโอ้จัดได้ว่าโอเคแล้วนะครับเขาก็ไม่แคร์สายตาของใครนะครับนะเขาบอกว่ากูจะชอบอย่างนี้ <laughs> ยังไงนะครับหนุ่มราศีกรกฎนะครับนะชอบนะพวกสีแบบดินๆนะครับพวกป่าๆเช่นสีน้ำตาลสีกากีสีเขียวน้ำตาลนะครับ ฟ้าอมเขียวเป็นต้นนะครับนะหนุ่มราศีกรกฎไม่ชอบหนวดนะครับเขามักโกนหนวดทุกเช้าดังนั้นของขวัญของขวัญที่เขาชอบมากก็คงหนีไม่พ้นก็คือพวกครีมหรือโลชั่นโกนหนวดที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ความเศร้าเออ <laughs> ไม่ความเศร้าความเศร้ากับเขานะเป็นของคู่กันนะแยกไม่ออกนะครับเขามักจะเศร้าด้วยความสมเพชนะตัวเองและเศร้าเผื่อคนอื่นที่ประสงค์นะที่ประสบเคราะห์กรรมแห่งมรสุมของชีวิตโอ้โหเขาจะหมดเศร้าก็ต่อเมื่อนะครับเขาแน่ใจว่ามีคนรักแท้ให้ความอบอุ่นห่วงใยใคร่ดีในตัวเขานะครับ หนุ่มราศีกรกฎนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่โหยหาความรักอย่างแท้จริงนะครับอ่ะชีวิตของเขาแทบจะหมดความหมายถ้าเขาแน่อ่ะเขาแน่ใจว่าภรรยาหรือแฟนเนี่ยไม่รักเขาจริงโอ้โหเศร้ากันเลยทีเดียวนะครับเขาไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งและไม่ชอบชวนใครทะเลาะด้วยเช่นกันนะครับเขาต้องการความสัมพันธ์แบบน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นที่สุดนะครับชอบนิสัยช่วยเหลือผู้อื่นนะครับจัดได้ว่าเป็นคนที่ดีนะครับนะเขาบอกว่านิสัยช่วยเหลือผู้อื่นของเขาเนี่ยนะมักจะทำให้เขาเหนื่อยนะอยู่เสมอนะครับ เขาอยากจะช่วยนะเสนอตัวนะครับเขาเรียกว่าช่วยอย่างเปิดเผยทั้ง ทั้ง ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังนะครับนะ เขาบอกว่าแหมช่วยทั้งหน้าทั้งใจว่างั้นเถอะนะคุณสามารถอ่านนิสัยเอ่ออ่านสีหน้าของเขาได้ไม่ยากนะครับหนุ่มราศีกรกฎเนี่ยเกลียดคนกินทิ้งกินขว้างนะครับไม่ชอบคนที่สุรุ่ยสุร่ายใช้เงินเก่งนะครับอาหารที่เขาชอบก็เป็นอาหารซ้ำๆซากๆจะเรียกได้ว่าเอากินง่ายอยู่ง่ายก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับเพราะกินไม่กี่อย่างนะครับ เขาเรียกว่าก็ชอบกินอยู่ไม่กี่อย่างแล้วก็ไม่กี่เมนูนะครับนะเขาเรียกว่าไม่ชอบที่จะลองชิมอาหารใหม่ๆนะครับนะเออจนคนทำอาหารเนี่ยจะบ้าตายเพราะไม่นะไม่สามารถเปลี่ยนเมนูอาหารได้นะคนราศีนี้นะครับหนุ่มราศีนี้ว่าคุณชอบอะไรเดิมๆรักแล้วรักเลยว่ากันอย่างนั้นนะครับวิธีมัดใจหนุ่มราศีกรกฎนะครับเขาบอกว่าหนุ่มราศีกรกฎเนี่ย มีข้อเสียที่สาวๆเนี่ยต้องทำใจเอาไว้สักนิดนึงนะครับนะถ้าคุณมีนัดกับพ่อหนุ่มเจ้าพระคุณลุนช่องนะกรกฎแล้วแล้วก็นะคุณต้องยอมเป็นฝ่ายรอเขาเสมอเพราะเขาจะมักจะล่าช้านะและไม่ค่อยตรงต่อเวลาสักเท่าไหร่ถ้าคุณใจเย็นพอก็จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับก็ต้องเข้าใจเนาะนะครับหนุ่มราศีนี้เขาชอบของโบราณเดินดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะครับชอบไปดูสถานที่โบราณโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับคุณสามารถที่จะ เข้ากับเขาได้ดีนะครับถ้าว่าพาเขาไปเที่ยวนะหรือว่าแม้แต่คุณมีความรู้ในเรื่องอะไรที่เก่าๆวินเทจโบราณโบราณเหล่านี้มาพูดคุยกับเขานะครับแหมคุยกันถูกคอว่างั้นเถอะนะครับ หนุ่มราศีนี้เขาชอบผู้หญิงที่นุ่มนวลและค่อนข้างหัวโบราณสักนิดหนึ่งแหมของก็ชอบอะไรโบราณนะสาวก็ชอบอะไรที่ว่ามันวินเทจนะครับนะคือไม่ว่าคุณจะตัวผอมเล็กนิดเดียวหรือมีแต่กระดูกนะหรือว่าคุณอ้วนอวบกันไปนะครับนะเออ หรือคุณจะรูปร่างสวยได้สัดส่วนพอดีก็ตามนะครับก็ขอให้คุณทำตัวนุ่มๆนิ่มๆนะเวลาโดนจีบนะครับนะอย่าปากจัดจนเกินไปนะและไม่ขัดขืนจนเขาเสียฟอร์มนะครับหรือนิ่มจนเกินเหตุจนเขาหมดความย่ามใจไปง่ายนักนะครับหนุ่มราศีกรกฎนี้นะรักแม่ของเขามากนะครับถ้าคุณชอบเขาคุณก็ต้องเข้ากับแม่ของเขาให้ได้ด้วยนะครับถ้าคุณทำให้แม่ของเขาชอบและโปรดปรานคุณเมื่อไหร่แล้วก็ เขาก็จะชอบด้วยนะเออแม่ผัวก็ชอบนะไอตัวผัวก็รักโอ้โหชีวิตมันจะฟินเลยขนาดนั้นนะครับอ้าวมาดูสามราศีที่ดูจะเข้าเขากับนะหนุ่มราศีกรกฎนะครับคุณปูนะเขาบอกว่าราศีกันนะครับสาวราศีกันเนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นกุลสตรีแท้ๆเป็นแม่ศรีเรือนที่เข้ากันได้ดีนะเข้ากันได้อย่างเหมาะเจาะลงตัวนะครับอ้าวสาวราศีสิงห์ล่ะเขาบอกว่าสาวราศีนี้มีความเป็นผู้นำนะและมีความร่าเริงนะครับแมทช์กับหนุ่มราศีนี้นะก็ไปเสริมในเรื่องของรสชาติต่างๆให้กับหนุ่มราศีกรกฎนะครับอ้าว และสาวราศีเมถุนล่ะอ้าวสาวราศีเมถุนก็บอกว่าเป็นคนที่มีความคิดอ่านคล้องจองกันได้ดีกับหนุ่มราศีกรกฎนะครับอ้าวก็ลองไปเลือกไปหาไปดูนะครับจะได้นะ in love กันไปสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม